สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้คุยกันเรื่องของการแต่งภาพแบบง่ายๆ แค่ใช้ PowerPoint ก็ได้ภาพแบบมือโปรแล้วละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันต่อครับว่า PowerPoint ยังทำอะไรเรื่องภาพแล้วก็วิดีโอได้อีกเยอะทีเดียว อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือ Picture Layout ซึ่งก็อยู่ในชุดเครื่องมือ Picture Tools เช่นเดียวกันครับ โดยเราเอาไว้ใช้สำหรับจัดวางรูปภาพหลาย ๆ รูปพร้อมกัน วิธีการใช้งานนะฮะก็แค่คลิกเลือกรูปภาพทั้งหมดบนสไลด์ โดยการกดปุ่ม Control บนคีย์บอร์ดค้างเอาไว้ แล้วเราเอาเมาส์คลิกแต่ละภาพครับที่ต้องการ ก็จะเป็นการเลือกรูปภาพหลาย ๆ รูปพร้อมกัน แล้วไปที่คำสั่ง Picture Layout ซึ่งก็จะเห็นลักษณะของการจัดวางภาพหลายแบบที่เตรียมเอาไว้ให้พร้อม ก็เลือกแบบที่ต้องการได้ทันทีครับ อย่างเรื่องของการจับภาพจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่ปกติแล้วหลายคนต้องไปหาโปรแกรมจับภาพหน้าจอมาใช้งาน แต่ในเวอร์ชันนี้นะฮะเราสามารถจับภาพได้ผ่านเครื่องมือ Screenshot ที่อยู่ในเมนู Insert ได้เลยครับ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจับภาพจากโปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็แค่เปิดหน้าต่างนั้นๆทิ้งเอาไว้ครับ แล้วก็มาคลิกปุ่ม Screenshot บน PowerPoint ก็จะเห็นหน้าตาตัวอย่างของโปรแกรมตัวอื่นที่เราเปิดค้างอยู่ อยากจะได้หน้าต่างไหนก็กดเลือกไปได้เลยครับ หรือถ้าอยากจะตัดภาพออกมาให้เป็นรูปร่างต่างๆนะฮะ ให้เลือกที่ crop to shape ก็จะมีบรรดาสัญลักษณ์รูปภาพให้เลือกใช้เยอะเลยครับ ก็จะเรียกว่าได้รูปภาพในอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งพอเราตัดภาพเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะใส่เส้นขอบ จะใส่สี หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ให้ใช้เครื่องมือบน Picture Tools จัดการได้เลยครับ อยากจะบอกเพิ่มนะครับว่า PowerPoint กับโปรแกรมเล่นวิดีโอ นอกจากนี้นะครับ PowerPoint ยังสามารถที่จะทำงานร่วมกับวิดีโอได้อย่างดีด้วย โดยเราสามารถใส่วิดีโอประกอบลงในงาน Presentation ของเราได้โดยตรงครับ จากเมนู Insert นะฮะให้เลือกที่วิดีโอ ซึ่งถ้าเป็นวิดีโอที่เก็บเอาไว้บนคอมพิวเตอร์ของเราก็คงไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า Microsoft PowerPoint เนี่ยรองรับรูปแบบวิดีโอหลากหลาย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะฮะก็คือวิดีโอจากเว็บไซต์อื่นๆ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะได้วิดีโอจาก YouTube ขึ้นมาแสดงบน PowerPoint ของเรา อันนี้ไม่ยากเลยฮะ ให้เลือกที่ Video from Websites จากนั้นเนี่ยก็ไป Copy Code ฝังวิดีโอมาจาก YouTube อย่างเช่น ถ้าผมต้องการฝังวิดีโอตัวนี้นะฮะเอาไว้ใน PowerPoint ก็แค่คลิกที่ปุ่มแชร์หรือว่าแบ่งปัน จากนั้นก็จะมองเห็นคำว่า Embedded ที่เหลือนะฮะก็แค่ Copy Code ตัวที่ว่านี้มาใส่ไว้ในหน้าต่างสำหรับใส่โค้ดฝังวิดีโอบน Microsoft PowerPoint แล้วก็ลองเล่นสไลด์ดูครับ ก็จะเห็นผลลัพธ์ทันที และถ้าเป็นวิดีโอที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถเลือก Video Shape เพื่อเปลี่ยนหน้ากากของตัววิดีโอได้ด้วยครับ เช่นเดียวกันกับ Video Styles สำหรับใส่กรอบให้กับวิดีโอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเรื่องของการตกแต่งรูปภาพที่ผมได้เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ส่วนลูกเล่นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือการตัดวิดีโอเพื่อเล่นเฉพาะบางส่วนครับ แน่นอนว่าสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมเลยครับ แค่คุณคลิกขวาบนวิดีโอแล้วก็เลือก Trim Video เพื่อเข้าสู่หน้าต่างสำหรับตัดต่อวิดีโอ เราสามารถเลือกจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดของวิดีโอได้ด้วยการเลื่อนแถบสีเขียวแล้วก็สีแดง ปรับได้เองตามใจชอบครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้นะครับ วิดีโอก็จะเริ่มเล่นและหยุดเล่นในตำแหน่งที่เรากำหนดเอาไว้ครับ ยังไงขอฝากเทคนิคดีๆในการตกแต่งรูปภาพ รวมไปถึงการนำวิดีโอเข้ามาไว้ใน PowerPoint ลองใช้กันดูนะครับ